สวัสดีทักทายวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ กรกฎาคม วันนี้ก็มาฉีดพ่นสเปรย์นะครับ กำจัดศัตรูพืช ในสวนกล้วยนะ วันนี้นะครับ มากับเพื่อนฟิลิปปินส์นะ นะครับ มาพูดคุยทักทายกันครับ ทำงานไปด้วยนะครับ ฉีดพ่นสเปรย์นะ นี่ตัวฉีดนะครับ กำจัดหญ้าในสวนกล้วยโอ้ยเพื่อนฟิลิปปินส์ก็กำลังทำงานอยู่นะครับ สวัสดีทักทายจากอิสราเอลนะครับ ทักทายจากอิสราเอล วันอาทิตย์ อากาศช่วงนี้ก็ที่อิสราเอลก็กำลังร้อนครับ ตอนนี้ก็เวลา แปดโมงเช้านะ มาทำงานตั้งแต่ตอนตีห้า ตีห้าครึ่งนะครับ ช่วงนี้ทำงานหน้าร้อนตีห้าครึ่งนะครับ พ่นสเปรย์หญ้า สวัสดีครับ สวัสดีทักทายครับ ไม่นานไม่ได้มาไลฟ์สดนานนะครับ พอดีไม่ค่อยมีเวลาเลยช่วงนี้ ก็สถานการณ์ที่อิสราเอลก็ตอนนี้ก็ปกตินะครับ ปกตินะ ปกติแล้วก็ทำงานตามปกติครับ ตามปกติเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ประกาศยกเลิกชะลอการบินมาส่งแรงงานไทยมาทำงานแล้วนะนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้บินมาตอนไหน น่านฟ้าก็เปิดปกติครับ ดูบรรยากาศนะครับ ฉีดพ่นสเปรย์เพื่อนฟิลิปปินส์นะทำงานในสวนกล้วยนะครับ วันนี้กำจัดพวกต้นพืชเล็กๆแบบนี้ครับ นี่นะสเปรย์ฉีดเข้าไปนะครับ ไม่ยากครับวันนี้งานเบาๆหนักก็แบกถังนี่ครับ แบกถัง แบกถังด้านหลังนะนี่ครับถังน้ำยา น้ำยากำจัดศัตรูพืชนะครับ ก็เลยถือโอกาส มาไลฟ์สดให้พวกเรารับชมนะครับพูดคุยทักทายด้วยจากสวนกล้วยที่อิสราเอลนะอากาศร้อนครับตอนบ่ายนี้ยิ่งร้อนนะ ตอนเช้ายังไม่ค่อยเท่าไหร่ <coughs> ตอนนี้ก็หน้ากล้วยก็ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีกล้วยเท่าไหร่ครับก็ยังไม่ค่อยได้ตัดกล้วยนะ กล้วยเพิ่งปิดฤดูกาลไปนะครับ แต่ว่าก็ใกล้จะเริ่มใหม่แล้วแหละนะครับ กล้วยด้านหลังนะ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ก็จะมีเป็นกล้วยใหม่นะครับ กล้วยที่มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ยังไม่เต็มนะครับ ยังไม่เต็มอะโวคาโดตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เก็บนะครับ ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ พูดง่ายๆเลยคือยังไม่ใช่ช่วงหน้าฤดูกาลในการ เก็บผลผลิตนะครับ เนี่ยกล้วยยังเป็นกล้วยเล็กๆอยู่เลยนะครับ ก็ ทำงานอย่างอื่นรอไปก่อนครับ นะอีกประมาณสักสองสามเดือนนี่ก็จะ เป็นช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตอะโวคาโดนี่ก็ เก็บตลอดทั้งวันนะครับ ทุกวันนะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้เก็บอะโวคาโดครับ ก็มาฉีดสเปรย์ สวัสดีทักทายนะครับ ที่ประเทศไทยตอนนี้น่าจะเที่ยงหรือเปล่า น่าจะเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับต้นกล้วยยังไม่มีกล้วยนะ แทบจะยังไม่มีกล้วยครับโอ้ดูแดดครับแดดกำลังมาแล้ว แดดกำลังมาเลย นะครับ <coughs> สวัสดีทักทายครับ สวัสดีทักทายทุกคนนะครับ พาชมบรรยากาศสวนกล้วยนะครับ วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์นะครับผม บรรยากาศสวนกล้วยที่อิสราเอล ตอนนี้น่าเขาตัดกล้วยอาทิตย์ละครั้งครับ ไม่เยอะเลยนะ ไม่ค่อยเยอะนะ ใครเข้ามาแล้วก็พูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ถามกันเข้ามาได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีทักทายครับ พี่มาโนด สวัสดีทักทายนะครับ สวัสดีทักทายจากอิสราเอล นะครับ ตอนนี้ก็สถานการณ์ปกตินะ ทำงานตามปกติเลยนะครับ การที่อิสราเอล ณ ปัจจุบันนะครับ <coughs> วันนี้ก็ฟิลิปปินส์ทำงานกับผมก็สิบคนนะครับ สิบคนรวมกับผมก็เป็นสิบเอ็ดนะ ทักทาย สวัสดีครับ สวัสดีทักทายครับ พาชมบรรยากาศสวนกล้วยครับ ทำงานไปด้วยนะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะ ทำงานไปด้วยนะครับ นี่ครับ ฉีดพ่นสเปรย์ ครับ แบกถังนะ สะพายหลังนี่ ฉีดพ่นสเปรย์ สวนกล้วยนะครับ สวัสดีทักทายนะครับ ก็ตอนนี้ มีหลายคนนะครับ ถามเข้ามา เหตุการณ์สงบสงบยังครับ ตอนนี้ก็สงบครับ สงบอยู่นะ ทุกภาคนะครับ ทุกภาคนะ เหตุการณ์ปกติทุกภาคนะครับ ทำงานตามปกติเลย แรงงานไทยทำงานปกติทุกภาคเลยนะครับ ทำงานตามปกติเลยนะ ไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้นะ ยังไม่มีอะไรนะ แล้วก็ทาง ฝั่งกรมแรงงานหรือว่าทาง ที ไอ ซี เนี่ยก็กำลังจะจัดส่งแรงงานไทยกลับมาทำงานนะครับ จะพูดง่ายๆคือจะกลับมาจัดส่งแรงงานไทยมาทำงานตามปกตินั่นแหละครับ ก็มีหลายคนเนี่ยครับที่ที่ยังรออยู่ นะครับ สงสารคนที่รอนะ คนที่รอมาทำงานก็เยอะนะครับ เพราะว่ากลุ่มบินเนี่ยเขาจะได้บินแล้วก็ยกเลิกไป เมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้วเนาะ สงครามระหว่าง อิสราเอลแล้วก็อิหร่านนะ ก็ชะลอไปทีนี้ตอนนี้ก็ประกาศยกเลิกแล้ว ก็พูดง่ายๆว่าเตรียมส่งกลับมาทำงานตามปกตินั่นแหละครับ โอ้อากาศร้อน เดินฉีดหญ้านะครับ วันนี้หัวหน้าให้มาฉีดหญ้านะ ตามสวนกล้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศสวนกล้วย นี่ครับสวนกล้วยที่อิสราเอล อันนี้มันเป็นกล้วยที่ไม่ใช่กล้วยใหม่นะ มันก็เลยดูไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เป็นกล้วยที่ได้หลายปีแล้วนะ เขาปลูกได้หลายปีแล้วครับ อีกประมาณสักปีสองปีเขาก็จะ ตัดใหม่นะ ก็จะปลูกใหม่นะครับ ก็จะเอาทิ้งออก ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ แดดส่อง ปลูกใหม่นะ <coughs> ก็มีกล้วยปลูกใหม่ไปแล้วสองสามป่านะครับ ปลูกใหม่ พื้นที่ประมาณเกือบเกือบ สามสี่ร้อยไร่นะครับ ปลูกใหม่นะ ผมก็ถ่ายลงไปอะเครื่องมือนะครับแมชชีนต่างๆ ถ่ายลงไปพวกเรารับชมนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีเจนเซ่นอิสราเอล สวัสดีทักทายจากอิสราเอลนะครับ เนี่ยกล้วยก็เพิ่งสวมถุงไปนะครับนี่ เพิ่งสวมถุงไปนะยังเล็กอยู่เลยนะครับนี่ ยังเล็กนะ ไม่มีกล้วยใหญ่นะครับช่วงนี้ กล้วยกำลังออกปีครับ หน้าร้อนนะ กำลังออกปีใหม่ ออกปีใหม่แล้วก็ต้องมามาร์กกล้วย มาร์กกล้วยก็จะเป็นเชือกแบบนี้ครับ ริบบิ้นนะ พูดง่ายๆคือเป็นสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ว่าเราทำการ ตัดแต่งปีกล้วยนะ ที่อิสราเอลจะใช้เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นรุ่นๆครับ เป็นสีๆนะ เป็นรุ่นๆ เป็นสีๆมานะครับ <coughs> เป็นรุ่นๆ เป็นสีๆ ในการที่ มาร์กกล้วยไว้ วันนี้ก็น่าจะมีคนมาร์กกล้วยหลายคนนะ นี่ครับ สวนกล้วยนะ กล้วยเขาเครือใหญ่จัง ใหญ่มากครับ ถ้ามันเป็นตามฤดูกาลที่เขาตัดนะ ดูเดี๋ยวผมพาไปดูปีกล้วยนะครับ ปีกล้วยขนาดปีก็ใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับปีกล้วย ปีกล้วยยาวใหญ่นะครับ อันนี้เป็นปีเล็กนะพี่ปีเพิ่งออกใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ ด้านหลังผม คิดดูครับ อันนี้ที่โยที่อิสราเอลเขาจะนิยมไว้แค่เก้าถึงสิบหวีนะ เก้าถึงสิบหวีนะครับ จะไม่เกินนี้นะ เพื่อที่จะให้ลูกมันได้สมบูรณ์เต็มที่นะครับ แล้วก็จะตัดตรงปีออก นะครับ เก้าถึงสิบหวี ครับ <coughs> เก้าถึงสิบหวี ถ้าใหญ่จริงๆเขาก็อาจจะเอาไว้สิบเอ็ดครับ แต่มันจะน้อยนะสิบเอ็ดเนี่ยจะจะเอาไว้น้อยสิบเอ็ดหวีอ่ะต่อหนึ่งเครือ ส่วนใหญ่ก็เก้าหวีสิบหวีนี่นะครับ มาตรฐานนะ เพราะว่าจะได้ ผลผลิตที่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์แล้วก็เต็มที่นะ สวัสดีทักทายทุกคนนะครับทำงานวันนี้ครับแบกถังพ่นสเปรย์ สวัสดีครับนี่เพื่อนฟิลิปปินส์ ฮัลโหล สวัสดีครับ อ๋อไม่กล้องมันสลับ เนี่ยเดินฉีดพ่นแบบนี้นะครับ ก็เลยมาไลฟ์สดพูดคุยให้พวกเราดูให้พวกเราชมบรรยากาศแบบสดๆเลยนะ real time เลยนะครับ เนี่ยกำจัดหนอ หนอไหนที่เขาเอาไว้เขาก็จะพ่นสเปรย์แบบนี้นะครับ เนี่ยหน่อกล้วยนะ ต้นแม่ต้นลูกต้นหลานนะครับ ต้นไอ้หน่อไหนที่เขาต้องการเขาก็จะเอาสเปรย์พ่นไว้นะ เอาสเปรย์พ่น mark ไว้นะครับ นี่แบบนี้สีฟ้าๆนะครับสเปรย์พ่น mark ไว้ นะครับ โอ้ กำจัดหญ้าครับนี่ ตัวนี้ศัตรูพืช ศัตรูของต้นกล้วย นะครับ โอ้แดดส่อง อากาศร้อนนะครับร้อนมากๆเลย ไทยแค่ห้าหวีเจ็ดหวีก็มากแล้วใช่ครับ อยู่นี่ที่จริงถ้าเกิดเอามันออกตามหวีเนี่ยเครือหนึ่งมันได้ประมาณสิบสามเลยนะ สิบสองสิบสามแต่ว่า ตอนนี้มันเขาเขาจะตัดให้มันเหลือแค่สิบ สิบ ครับสิบประมาณสิบหวี เก้าถึงสิบหวีนะ นะครับมันก็เลยทำให้ลูกมันใหญ่นะ ลูกมันจะใหญ่นะครับ ก็พันธุ์กล้วยผมเท่าที่ทราบนี่มันชื่อพันธุ์ว่า กล้วยคาเวนดิช กล้วยคาเวนดิชนะครับ ชื่อชื่อพันธุ์มัน กล้วยคาเวนดิชนะครับกล้วยอิสราเอล กล้วยอิสราเอลกล้วยคาเวนดิช อันนี้ก็ พ่นสเปรย์โอ้ แดดส่องนะครับ ขออนุญาตนะครับ แดดส่อง อากาศก็ร้อน <laughs> ผมมาแป๊บเดียวนะครับมามาไลฟ์สดให้พวกเราดู ดูแป๊บหนึ่งครับ แบบสดๆนะ real time ในสวนกล้วยนะปกติผมจะอยู่ที่สวนอะโวคาโดครับแต่ว่าวันนี้ได้มาทำงานที่สวนกล้วยนะ นะครับถ้า ถ้าไปอยู่สวนอะโวคาโดส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้มาไลฟ์สดแบบนี้หรอก นะครับขอโทษขออภัยด้วยนะ ทำงานไปด้วยนะครับไลฟ์ให้ไปดูให้ชมไปด้วยนะครับ สวนกล้วยนะแต่ว่าผมพยายามจะหาเครือกล้วยที่มันใหญ่ๆให้ดูอยู่นะครับ มันจะหายากแล้วครับช่วงนี้มันไม่มีไม่ใช่ฤดูกาลมันนะ ก็อีกประมาณสักสี่ห้าเดือนนู่นแหละครับถึงจะแบบว่ามีกล้วยที่มันเต็ม กล้วยที่มันกล้วยใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามหา ถ่ายลงให้พวกเราได้ชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ นี่ครับดูนี่นี่อันนี้อันนี้ประมาณสิบสาม หวีครับ นี่ครับนี่ สิบสาม หวีนะ หนึ่งสองสามเนี่ยประมาณสิบสาม หวีครับอย่างใหญ่ยาวเลยนะ ในนี้หนึ่งเครือนะครับแต่ว่าเขาจะตัดแต่งออกนะ ตัดแต่งออกให้มันเหลือสักเก้าถึงสิบหวีครับ ตัดแต่งออก ไม่เอาไว้เยอะเกินนะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนคล้ายๆมันจะแย่งสารอาหารกัน สักนิดนึงลูกมันจะได้ใหญ่ๆนะ <coughs> โอ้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 ใบกล้วย ปกติก็อยู่สวนอะโวคาโดครับไม่ได้มาสวนกล้วยหรอก แต่ว่าผมมาแรกๆผมมาทำงานที่อิสราเอลแรกๆนี่ผมก็อยู่สวน สวนกล้วยนะประมาณห้าเดือนนะครับแล้วก็ไปทำที่ สวนอะโวคาโด นะครับ ครับ หืม no อันนี้ก็ไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่อันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ากล้วยอันหน่อไหนที่เขาไม่เอาเขาจะเอาสเปรย์มาฉีดทิ้งแบบนี้นะครับ นี่ครับกำจัดกำจัดหน่อเขาเรียกว่ากำจัดหน่อนะ วิธีการกำจัดหน่อครับก็จะมีสเปรย์น้ำยาอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยเขาก็จะมาฉีดใส่ แทงใส่นะครับ เอามาฉีดพ่นใส่แบบนี้ อันไหนที่ไม่เอาเขาก็จะตายนะครับมันก็จะตาย เนี่ยบริเวณนี้ก็ตายหมดเลย นะครับส่วนไหนที่มันเอาเขาก็จะ mark เป็นสีฟ้าแบบนี้ นะครับ mark เป็นสีฟ้าๆนี่เห็นไหมต้นมันจะสวยงามครับ เพื่อที่จะเอาไว้ทดแทนในปีต่อไปนะ กล้วยไทยพันธุ์หอมทองอ๋อ น่าจะคล้ายๆกันครับคล้ายๆกันเลย นะครับอันนี้ก็คือที่มันเอา นะครับ อันนี้ก็อันนี้คือที่ไม่เอานะครับมันเยอะเกิน เขาต้องคัดออกนะ หนึ่งกอกล้วยเขาก็จะมีไว้ประมาณสักสามสี่ต้นครับ ก็จะมีต้นแม่ต้นลูกแล้วก็ต้นหลานต้นเหลน นะครับมันก็จะทดแทนกันไปเรื่อยๆครับอันนี้ก็จะเป็นเครือปีกล้วยเครือกล้วยอันนี้เครือเล็กครับ เครือเล็กก็จะเอาไว้ประมาณสัก ห้าถึงหกนี่ นะครับอันนี้เครือเล็กนะต้นเล็กนะไม่ใช่ต้นใหญ่นะครับ ห้าหก หวีนะครับไม่ไกลไม่เยอะนะ ไอ้ล่างๆเนี่ยเขาก็จะตัดออกครับ นี่ไม่เยอะเลย นะครับ เป็นประมาณนี้สวนกล้วยที่อิสราเอล ผมไม่แน่ใจนะครับว่าที่ประเทศไทยเขาทำแบบนี้กันหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็จะเป็นห่อสวมถุงแล้วนะ สวมถุงเนี่ยเขาเขาแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหมเขาตัดแต่งไว้แล้วนะเขาตัดปีกล้วยออกนะครับ สวมถุงไปแล้ว ยังไม่โตนะครับต้องรออีกประมาณสักสามสี่เดือนนู่นนะครับ ถึงจะได้ผลผลิต นะครับ อันนี้ก็กำจัดทิ้งครับ พ่นน้ำยา กำจัดทิ้งเลย ครับ โอ้อากาศร้อน ดีครับอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ อุณหภูมิก็ ตอนนี้ประมาณสามสิบองศาครับแต่ว่าถ้าเป็นตอนบ่ายก็ประมาณสามสิบสาม สามสิบสาม สามสิบสี่องศานะ ร้อนครับตอนบ่ายถือว่าร้อนเลยแหละอากาศร้อนนี่ครับดูเหงื่อออกนะครับ แต่ว่าตอนเช้าตอนนี้มันเวลาประมาณแปดโมงเช้านะ ที่ไทยน่าจะประมาณตอนเที่ยงนะครับแปดโมงกว่าๆนะครับที่ไทยก็เที่ยงครับห่างกันสี่ชั่วโมงนะ ห่างกันประมาณสี่ชั่วโมงครับ ผมช้ากว่าสี่ชั่วโมงนะ นะครับช้ากว่าสี่ชั่วโมง ตอนนี้ก็ฉีดพ่นสเปรย์ครับ สะพายหลังไปนะไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ค่อยมีงานครับช่วงนี้ ไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่ ไม่ได้เก็บผลผลิตอ่ะมันไม่ใช่ช่วงหน้าเก็บผลผลิตครับ แต่ว่าอีกสักประมาณสักเดือนสองเดือนเนี่ยก็จะเริ่มเก็บอะโวคาโดแล้วนะ นะครับเริ่มตอนนี้ก็เป็นหน้าร้อน หน้าร้อนแล้วก็จะเริ่มเข้าหน้าฝน พอเริ่มเข้าหน้าฝนเขาก็จะเริ่มเก็บผลผลิตนะครับ ครับสวัสดีทักทายทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะ ผมมาแป๊บเดียวนะประมาณสักสิบนาทีครับเดี๋ยวผมก็จะลงแล้วนะ ก็มาให้ชมบรรยากาศสวนกล้วยที่อิสราเอลครับแบบสดๆเลยนะ พูดคุยทักทายกันนะครับสอบถามกันได้นะ นะครับ ขอบคุณมากๆเลย ครับนี่ สวนกล้วยที่อิสราเอล โอ้เหงื่อออกมากครับแดดร้อน นะครับแต่ว่าอุณหภูมิน่ะไม่ไม่ไม่เท่าที่ไทยหรอก นะครับที่ไทยก็น่าจะร้อนกว่าแต่ว่าตอนนี้ที่ไทยมันเป็น ช่วงหน้าฝนเนาะ นะครับ ทีนี้ก็ทางอิสราเอลก็เป็นหน้าร้อน พอที่ไทยหมดหน้าฝน ทางนี้ก็จะเป็นหน้าฝนนะครับคล้ายๆว่ามันจะต่อเนื่องกันมานะ ต่อเนื่องกันมานะครับ กำจัดหญ้านะครับกำจัดหญ้านะ ฉีดกำจัดหญ้านะครับ นี่ครับ นี่ครับหญ้าเล็กๆนี่นะ ครับงานวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ตอนเช้านะ ตอนบ่ายก็น่าจะไปกำจัดหญ้าเหมือนเดิมนั่นแหละครับตอนใหญ่ๆหญ้าที่หญ้าที่มันใหญ่ๆนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ ทำงานวันอาทิตย์นะสวัสดีทักทายวันอาทิตย์นะครับ สวนกล้วยที่อิสราเอล ก็ยังไงขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตไปทำงานต่อก่อนนะ นะครับมาแป๊บเดียวนะมาให้พวกเราได้ชมกัน ภายหลังก็ถังยาฉีดน้ำยาก็เหมือนที่บ้านเราครับ เหมือนกันเลยอากาศร้อนๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันคลิปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปให้กำลังใจท็อปอิสราเอลด้วยนะครับขอบคุณครับ